สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับไอแลนด์ทัทิชาในคลิปนี้นะคะไอซ์จะมาพูดถึงหุ้นที่จะ underperform และก็หุ้นที่จะ outperform นะคะหลังจากที่มีความคลายกังวลเกี่ยวกับเชื้อโควิดโอไมครอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะและเพื่อสังคมนักลงทุนคุณภาพนะคะเราก็จะต้องมาอัปเดตข่าวกันค่ะและในคลิปนี้เนี่ยไอซ์จะมาสรุปให้ว่าหุ้นตัวไหนที่น่าจะไปต่อและหุ้นตัวไหนที่น่าจะตุบโอเคค่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนที่จะไปฟังข้อมูลนะคะถ้ากดเรียบร้อยแล้วตามมาดูข้อมูลจากไอแลนด์ได้เลยค่ะ จากที่เมื่อวานนี้นะคะตลาดเซ็ตบ้านเราหรือว่าดัชนีหุ้นไทยมีการปิดบวกไปที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า จุดซึ่งทางแฟตโก้เองก็ได้ออกมาฟันธงว่าในปี หกสิบห้า ดัชนีหุ้นไทยจะสามารถขึ้นไปแตะที่ หนึ่งพันแปดร้อย จุดได้และตอนนี้นะคะเซ็ตที่กระฉูดขึ้นมาในครั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าการคลายกังวลเกี่ยวกับโอไมครอนซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อมากนะคะแต่ว่าก็ยังไม่พบผู้เสียชีวิตค่ะสำหรับนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดโผหุ้นทั้งหมด เจ็ด กลุ่มนะคะที่จะ underperform และอีก สี่ กลุ่มค่ะที่จะ outperform ถ้าเกิดว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่มีการระบาดหนักขึ้นมาค่ะ และถ้าหากว่าในประเทศไทยของเรานะคะระบาดหนักขึ้นมาจริงๆเนี่ยทางบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที ก็ได้ออกมาเปิดเผยหุ้นที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบหรือว่าคาดว่าจะ outperform มากที่สุดจากการพบผู้ติดเชื้อนะคะได้แก่หุ้น แพน บี วี จี ไอ เนื่องมาจากว่าจำนวนคนเดินทางก็จะน้อยลงนะคะรวมไปถึง Central อี อาร์ ดับเบิลยู เอ เอ วี ตรงนี้ก็จะได้รับผลกระทบเพราะว่าทางนักท่องเที่ยวในประเทศก็ลดลงต่างประเทศก็เข้ามาไม่ได้นะคะรวมไปถึง บี อี เอ็ม เนี่ยก็จะมีจำนวนผู้โดยสารที่ลดลงตามไปด้วยค่ะ โดยทาง เค ที บี เอส ที นะคะก็คาดว่า sector ที่มีโอกาสจะ underperform มากที่สุดก็จะมีกลุ่ม media ทั้ง Major แพน บี หุ้น วี จี ไอ ส่วนทางด้านของกลุ่มท่องเที่ยวรวมไปถึงการบินก็จะมีหุ้น มิ้น เอส เอช อาร์ นะคะแล้วก็ อี อาร์ ดับเบิลยู Central เอ โอ ที เอ เอ วี บี เอ และ เอส พี เอ ส่วนทางด้านของกลุ่มการเดินทางนะคะขนส่งทางบกเนี่ยก็จะเป็น บี อี เอ็ม และก็หุ้น บี ที เอส ค่ะ ส่วนทางฝั่งของกลุ่ม Energy นะคะก็คาดว่าจะ underperform เช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ้น Top เอส พี อาร์ ซี เอส โซ บี ซี พี ไอ อาร์ พี ซี ส่วนทางด้านของกลุ่มแบงก์และ Finance นะคะก็จะมี K-Bank เอส ซี บี เอ็ม ที ซี สวาท ติดล้อ อีออน และ เค ที ซี ค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกลุ่ม commerce ด้วยค่ะ ทั้ง ซี อาร์ ซี ซี พี โอ รวมไปถึงนะคะอีกหนึ่งกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือกลุ่ม Industrial Estate อย่างอมตะ และก็หุ้นวาค่ะ เรามาดูทางฝั่งของหุ้นที่จะได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกกันบ้างนะคะ หรือว่าหุ้นที่คาดว่าจะ outperform เนี่ยก็จะมี บี ซี เอช และ ซี เอช จี ที่ได้รับประโยชน์จากการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ส่วนทางด้านของหุ้น เอส เอ็ม ดี ค่ะ จะได้รับประโยชน์จากความต้องการเครื่องมือแพทย์ที่มีความต้องการสูงขึ้น ถ้าหากว่าโควิด สิบเก้า มีการระบาดที่รุนแรงขึ้นจริงๆ ทางด้านของ เอส ที จี ที นะคะ ก็จะได้รับอานิสงส์จากความต้องการใช้ถุงมือยางในระดับที่สูงขึ้น และอีกหนึ่งตัวนะคะก็จะเป็นหุ้นเมกาค่ะ ตรงนี้นะคะก็น่าจะมาจากความต้องการบริโภควิตามิน เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้มากขึ้นจากคนในประเทศ ส่วน sector ที่มีโอกาสจะ outperform มากที่สุดนะคะ ได้แก่กลุ่มของ Healthcare ซึ่งก็จะมีทั้ง บี ซี เอช ซี เอช จี เอส เอ็ม ดี เอส ที จี ที และในกลุ่มของอาหารเสริมนะคะ ก็จะเป็นหุ้นเมกาค่ะ ทางฝั่งของหุ้นในกลุ่มของ ไอ ที นะคะ ก็จะมี คอมเซเว่น Synnex และหุ้น ซิส ทางด้านของกลุ่ม Global Pay ก็น่าจะได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Asian ที ยู เค ซี อี Hana เนอ และหุ้นซันค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะ ก็ได้สรุปมาให้แบบ ใจความสำคัญเน้นๆนะคะ ถ้าเกิดถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอแลนด์และก็ทีมงานของ Money Hero หากใครที่ไม่อยากจะพลาดก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ต้องขอชี้แนะไว้ก่อนนะคะ ว่าตัวไอแลนด์เองเนี่ยไม่ได้ชี้นำให้เพื่อนๆไปซื้อถือหรือว่าขายหุ้นตัวไหน บทความทั้งหมดนี้นะคะ ข้อมูลทั้งหมดนี้ค่ะก็นำมาจากเว็บไซต์ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะคลิกนะคะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะในเว็บไซต์ของ อี ไฟแนนซ์ไทย ดอท คอม และเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนพวกเราทีมงาน Money Hero ด้านล่างคลิปนี้ก็มีบัญชี Donate อยู่ด้วยนะคะ คุณสามารถที่จะไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ รวมไปถึงท่านไหนที่อยากจะติดตามพูดคุยกับไอแลนด์นะคะ แบบตัวต่อตัวเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไป follow กันได้ค่ะ ที่แฟนเพจ Facebook ทัทิชาเทรดเดอร์ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของไอแลนด์แล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ รักษาสุขภาพไปไหนมาไหนใส่แมส พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อันตรายเท่าพันก่อนหน้านี้นะคะ โอไมครอนเนี่ย แต่ว่ามันก็ติดได้อย่างรวดเร็วนะคะ เอาเป็นว่าดูแลตัวเองไว้ก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ลงทุนโดยใช้สติ เฮงเฮงรวยๆกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ